สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minny Channel นะคะ น้องๆค่ะวันนี้มันเป็นอีกวันหนึ่งที่พี่อุ๋มตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าพี่อุ๋มจะเข้าไปเล่นอีเวนต์ป่วนเวลาหาอนาคตตอนที่ 2 นะคะ แล้วคาดว่าน่าจะได้รับรางวัลใน stage สุดท้ายวันนี้นะคะทุกคน เอาจริงๆพี่จะบอกว่าอีเวนต์ป่วนเวลาหาอนาคตตอนที่ 2 เนี่ย มันค่อนข้างที่จะยากกว่าตอนที่ 1 ตรงที่ เดี๋ยวพี่พาไปดูนะ คืองี้น้องๆค่ะ ตอนที่พี่เล่นป่วนเวลาหาอนาคตตอนที่ 1 เนาะ ก็คือ week ที่ผ่านมาที่มันเริ่มวันจันทร์ใช่ไหมของพี่อะ คะแนนใน stage สุดท้าย stage ที่ 3 ก่อนที่พี่จะได้รับ น้องนักเรียนมิตรภาพจามรีนะคะทุกคน มันให้ทำแค่ 25,000 คะแนนเอง แต่ว่าพอมาเป็นป่วนเวลาหาอนาคตตอนที่ 2 เนี่ย มันให้ทำคะแนนใน stage สุดท้าย ตั้ง 50,000 คะแนน ซึ่งมันต่างกันครึ่งๆเลยนะคะ ตอนแรกอะพี่คิดว่าเอ๊ะมันจะทันหรือเปล่าวะ เพราะว่าคะแนนใน stage สุดท้ายระหว่างตอนที่ 1 กับตอนที่ 2อะมันต่างกันมาก ตอนที่ 1 มันแค่ 25,000 คะแนน แต่ว่าพอมาตอนที่ 2 มันตั้ง 50,000 คะแนนนะคะทุกคน ตอนแรกพี่ก็คิดว่าจะไม่ทันเหมือนกัน แต่สิ่งที่พี่ทำก็คือเข้าทุกๆ 1 ชั่วโมงนะคะ คือ 1 ชั่วโมงเข้าเกมที 1 ชั่วโมงเข้าเกมทีนะ มากดแตะอย่างเงี้ยนะคะทุกคน เพื่อแบบเติมพลังเข้าไปนะคะ พี่ก็เลยรู้สึกว่าเออมันทันว่ะ เพราะว่าตอนนี้คะแนนของพี่อยู่ที่ 40,000 เกือบ 48,000เกือบ 48,000 แล้วนะคะ ซึ่งเหลืออีกประมาณ 2,000 กว่าๆ 2,000 นิดๆ ก็จะได้ รางวัลใน stage สุดท้ายแล้วนะ เอาจริงๆ อีเวนต์ครั้งนี้พี่ไม่ได้เปย์เลย ไม่ได้ซื้อน้องผู้ช่วยเลยนะ ที่ตอนแรกพี่บอกว่าน้องผู้ช่วยตัวเนี้ยคือสะดุดตาพี่มากด้วยความที่น้องแบบดูตัวเล็กตะมุตะมีน่ารัก แล้วก็ดวงตาแป๋วๆนะ พี่ก็เลยคิดว่า ยังไม่เปย์ดีกว่า เดี๋ยวลองเล่นแบบสายฟรีดูซิว่า เก็บคะแนน 50,000 คะแนนใน stage สุดท้ายเนี่ยมันจะทันหรือเปล่านะ ปรากฏว่ามันทันนะคะทุกคน ซึ่งพี่อุ๋มแบบ ดีใจมากๆเลยอ่ะ ผ่านมา 2 อีเวนต์แล้วที่พี่ไม่ได้เปย์เลย แล้วพี่เล่นทัน ได้รางวัลครบทุก stage เอาจริงๆ อีเวนต์ลักษณะแบบเนี้ย ถ้าไม่เปย์พี่อุ๋มเล่นไม่เคยทันเลย อาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ด้วยความที่แบบ เราติดงานติดภารกิจนู่นนั่นนี่ด้วย ไม่สามารถเข้ามาเล่นได้ทุกๆชั่วโมงเหมือนตอนนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้คือด้วยความที่พี่กักตัวอยู่ใช่ไหมล่ะ ทีเนี้ยมันก็มีเวลาเล่นค่อนข้างเยอะไง คือพี่สามารถเข้าไปเล่นได้ทุก 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงเข้าไปได้ 30 นาทีเข้าพี่ก็ยังทำมาแล้วนะคะ มันก็เลยทำให้เรามีเวลาในการเข้าเกมมากที่สุด นี่ทุกคน ถ้าพี่กดแตะอีกครั้งหนึ่งนี่คือพี่ได้รับรางวัลเลยนะ นี่ทุกคน พี่ได้รับเรียบร้อยนะคะ ไปวางน้องกันเลยดีกว่า เดี๋ยว แล้วก็กองแซฟไฟที่เหลือพี่แลกเพชรได้ 5 เม็ดนะคะ โอเค จบไปแล้วนะสำหรับอีเวนต์ของพี่นะคะ น้องๆอยู่ที่ stage ไหนกันบ้างแล้ว คิดว่าตัวเองจะทำทันหรือเปล่าก็สามารถอัปเดตพี่อุ๋มได้นะคะ เดี๋ยวพี่อุ๋มไปแสดงความยินดีด้วยนะ เดี๋ยวพี่มาวางน้องก่อน เฮ้อ เรามีบ้านของน้องแล้วค่ะ ทุกคนก็รอให้น้องมานะคะ โอ้ยพี่ดีใจอ่ะ มาแล้ว มาแล้วค่ะ มาแล้ว น่าจะอยู่หลังเดียวกันกับน้องนักเรียนมิตรภาพจามรีนะ พี่ว่าน่าจะอยู่หลังนี้นะ นี่จริงๆด้วย นี่ กดรับเลย เย้ น่ารักนะเนี่ย นักเรียนมิตรภาพกริฟฟอนขาร็อกนะคะทุกคน เดี๋ยวขออ่าน กลุ่มนักเรียนในอนาคตของโรงเรียนมิตรภาพประกอบไปด้วยสิ่งมีชีวิตทุกชนิด รวมถึงกริฟฟอนที่มีทัศนคติรุนแรงพอดูตัวนี้ด้วย โอเค พี่อุ๋มได้รับแล้วนะ น้องๆ ใครที่ได้รับแล้วบ้างเอ่ย คอมเมนต์อวดพี่อุ๋มด้วยนะคะ จะได้ไปแสดงความยินดีด้วยนะ สบายใจแล้ววันนี้ไม่ต้องเข้าเกมบ่อยๆก็ได้ เพราะว่าอีเวนต์เราเสร็จสิ้นลงไปแล้ว รับรางวัลใน stage ที่ 3 stage สุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับน้องนักเรียนมิตรภาพกริฟฟอนขาร็อกนั่นเองนะคะ คือเอาจริงๆ 2 อีเวนท์ที่ผ่านมาเนี่ย ป่วนเวลาหาอนาคตตอนที่ 1 กับตอนที่ 2 เนี่ย พี่ทุ่มเทมากๆเลยนะ เข้าเกมทุกครึ่งชั่วโมง ทุก 1 ชั่วโมงจริงๆ ด้วยความที่แบบว่าเรากลัวมันจะไม่ทัน เรายิ่งตอนที่ 2 เนี่ย stage สุดท้ายที่ 50,000 คะแนนเนี่ย กลัวมากนะ กลัวว่ามันจะไม่ทันนะทุกคน แต่มันเป็นอะไรที่แบบมัน Amazing สำหรับพี่มากๆนะ ในที่สุดก็ทันนะคะทุกคน ทันแบบหวุดหวิดมาก ซึ่งตอนนี้ถ้าใครที่ยัง ทำอีเวนต์ยังไม่เสร็จเหมือนของพี่นะคะ มันก็จะเหลือเวลาอยู่ประมาณ 10 ชั่วโมงนะคะทุกคน ประมาณนี้นะ ตอนแรกพี่กะว่าวันนี้พี่จะลงเป็นคลิป พาน้องๆไปเล่นเกม ดิสนีย์แลนด์ดินแดนมหัศจรรย์นะคะทุกคน แต่พอพี่เห็นว่าเฮ้ยอีเวนต์กำลังจะได้รับรางวัลใน stage สุดท้ายแล้วนะ ก็เลยอดใจไม่ได้ที่จะมาอยู่ด้วยกันก่อนในเกม My Little Pony นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะพาน้องๆไปเล่นเกมดิสนีย์แลนด์ดินแดนมหัศจรรย์กัน เพราะว่าของค่ายเกม Loft ค่ายเดียวกันกับMy Little Pony เนี่ยพี่โหลดมาใหม่ 2 เกม ก็คือเกมแรกก็คือ Disneyland ดินแดนมหัศจรรย์นะคะทุกคน แล้วก็เกมที่ 2 ก็คือ Dragon Mania นะคะทุกคนเป็นเกมเกี่ยวกับ มังกรอะไรทำนองนี้นะ เดี๋ยวพี่จะ วันพรุ่งนี้กับวันมะรืนพี่จะพาทุกคนไปเล่นทั้ง 2 เกมนี้กันนะ ว่ามันเป็นยังไง คือพี่เห็นรีวิวมาใน ทั้งใน YouTube นะทุกคน แล้วก็มีเพื่อนพี่บางคนแนะนำมาเหมือนกันว่าให้ลองเล่นดูนะคะสำหรับ 2 เกมนี้เขาบอกว่า ภาพสวยมากนะคะทุกคนกราฟิกสวยมากไม่ต่างจาก My Little Pony เลย แล้วก็เนื้อเกมสนุกนะคะ พี่ก็เลยจะไปลองเล่นดูนะคะทุกคน ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้กับวันมะรืนเป็นอีกเกมหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราพักเกม My Little Pony ก่อนแล้วกันนะคะ แต่ว่าสำหรับน้องๆที่มีคำถามมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเกม My Little Pony นะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามพี่อุ๋มได้เลยนะคะ พี่อุ๋มจะตอบให้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆน้องๆคนไหนที่อยากแอด ID เกมพี่อุ๋มมานะคะ เกม My Little Pony หรือว่าเกมอะไรก็ตามแต่นะ เดี๋ยวพี่อุ๋มจะแปะคอมเมนต์ให้หรือว่าใครที่หาคอมเมนต์ ID เกมไม่เจอนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามพี่อุ๋มได้ เดี๋ยวพี่อุ๋มจะไปตอบให้นะคะ หลักๆที่พี่อุ๋มเล่นอยู่ตอนนี้ก็จะมีเกม My Little Pony นะคะทุกคน Hello Kitty World 2 นะคะ Disneyland ดินแดนมหัศจรรย์ แล้วก็ Dragon Mania นะคะทุกคนที่พี่อุ๋มโหลดใหม่มานะคะ ก็อย่าลืมแอด ID เกมมาเป็นเพื่อนกันนะคะ เมื่อเช้าพี่เข้าเกมตั้งแต่ตอน6โมงเช้านะทุกคนตื่นเช้ามากๆเลยนะ ก็มากดรับหัวใจกดส่งหัวใจให้ทุกคนแล้วที่เป็นเพื่อนในเกมของพี่นะคะ แล้วก็กดรับกองกล่องของขวัญเยอะมากน่าจะประมาณเกือบ 60 กล่องได้ขอบคุณมากๆเลย ที่น้องๆมาทิ้งกล่องของขวัญให้พี่ แล้วเดี๋ยวพี่จะอัปเดตให้นะสำหรับ โพนี่ลดราคาในร้าน store ตอนนี้พี่จะบอกว่าพี่อยากปิ๊งน้องตัวนี้มากทุกคนเนี่ย แดนเซอร์ผู้ร่าเริงนะคะ เนี่ยน้องตัวเนี้ยพี่ปิ๊งมากพี่ชอบตรงไหนรู้ไหมคือพี่เป็นคนที่ชอบสีชมพูนะ แล้วน้องตัวสีชมพูไม่พอ พี่ชอบน้องตรงทรงผมเอาจริงๆ พี่ว่าทรงผมน้องมันน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยนะ แบบดูเก๋ไก๋มากเลย แต่ว่าทำไมน้องลดแค่ 30% น่ะ แล้วคือราคามันสูงมาก 350 เพชรนี่เอาจริงๆไหมถ้าพี่รอซื้อโพนี่ลดราคาสัก 80-90% นี่ 350 เพชรนี่พี่ได้หลายตัวเลยนะ แต่นี่คือแบบพี่อะลังเลมากเลย คือพี่อยากได้น้องมาก แต่คือจะว่ายังไงอะพี่ยังคิดเลยว่ามันจะมีโอกาสที่น้องจะมาอยู่ในร้าน store ไหม ให้พี่ซื้อไหมนะทุกคน แล้วก็มีน้องคนนึงถามพี่มานะคะ บอกว่าพี่อุ๋มครับศาลากลางในร้าน store เนี่ยมันมีโอกาสที่จะลดราคาหรือเปล่านะคะ พี่จะบอกว่ามันมีโอกาสลดราคานะ แต่มันอาจจะลดไม่มาก คือศาลากลางเนี่ยพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คือพี่เคยเจอประมาณครั้งสองครั้งนะ เขาลดอยู่ที่ประมาณ 10% นะคะทุกคนไม่ได้ลดเยอะนะ เอาจริงๆ แต่ตัวพี่เองก็ยังไม่ซื้อเหมือนกันสำหรับศาลากลางนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรอัปเดตน้องๆแล้วนะคะ พาน้องๆทุกคนมารับรางวัลน้องนักเรียนมิตรภาพกริฟฟอนขาร็อกนะคะทุกคน นี่นะคะ คือพี่ก็งงเหมือนกันสรุปเขาเรียกว่ากริฟฟินหรือว่ากริฟฟอน คือแบบพี่เห็น อย่างในชื่ออย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่ากริฟฟอนนะคะทุกคน ใน หนังสือที่พี่อ่าน สำหรับแนะนำตัวละครเขาก็เรียกว่ากริฟฟอนนะคะ แต่คือเห็นแบบบางทีในเกมมันก็พิมพ์เป็นว่ากริฟฟินไง พี่ก็เลยงงว่าแล้วสรุปมันเรียกว่ากริฟฟินหรือว่ากริฟฟอนกันแน่วะ โอเค วันนี้พี่อุ๋มก็มารับรางวัลนะคะทุกคน แล้วก็สำหรับกิจกรรมสนุกแถมยังได้รางวัลน้องๆอย่าลืมเข้าไปกดดูวิดีโอเพื่อรับรางวัลนะคะ ทุกคนมีรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะคะให้น้องๆกดรับนะนี่เลยรางวัลสูงสุดก็เป็นน้องโพนี่ตัวนี้นะ ตัวสีชมพูน่ารักมากๆ เหลือเวลาอยู่อีกประมาณ 23 วันกับ 23 ชั่วโมงนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดรับด้วยนะสำหรับ สมาชิก Royal Club เนี่ยก็ไม่ต้องกดดูวิดีโอให้เสียเวลานะคะ ก็สามารถกดรับรับรับแบบข้ามได้เลยนะคะทุกคนก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกิจกรรมกันนะคะ
Wait, can I be a prince?
เดี๋ยวพี่เล่น quest กลุ่มเสร็จพี่จะขออนุญาตปิดคลิปแล้วนะ โอเค วันนี้พี่อุ๋มก็มาอัปเดตน้องๆให้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับอีเวนต์ป่วนเวลาหาอนาคต ตอนที่ 2 ของพี่อุ๋มก็เสร็จสิ้นลงไปเรียบร้อยแล้ว รับรางวัลใน stage ที่ 3 stage สุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆอยู่ที่ stage ไหนกันบ้าง ได้รับรางวัล stage สุดท้ายกันหรือยังเอ่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ อวดพี่อุ๋มได้นะคะ ทุกคนวันนี้พี่อุ๋มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆน้องๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย